ก็เป็นทานน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ คือเราลำบากด้วยกันหมดทุกหย่อมย่าค่ะแม้กระทั่งนักธุรกิจที่นั่งอยู่ ด้านหลังดิฉันนะคะก็เจอภัยวิกฤตเหมือนกันค่ะปิดมั่งแล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกน้องนะคะแบบดิฉันก็มีลูกน้องเยอะเนี่ยลูกน้องเยอะหมดเลยนะคะก็ต้องเลี้ยงดูนะคะแล้วก็เราก็จะไม่ลืมสังคมนะคะซึ่งเป็น พื้นจิตใจของเราว่าคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันค่ะคำนี้ดิฉันชอบด้วยค่ะแล้วก็เป็นทานน้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือจะพูดอีกศัพท์คำหนึ่งก็ได้ว่า เราร่วมทุกข์ด้วยกันเราก็แบ่งปันนะคะเพราะเรามีมากกว่าเราก็คิดอย่างนั้นค่ะก็คิดว่าในอนาคตนะคะ ถ้าเผื่อหายจากโควิดนี้แล้วทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นแล้วดิฉันในนามของสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะซึ่ง แม่ดีเด่นนี้จะคัดเลือกในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะปีละสามคนก็ สมเด็จพระราชินีรเก้านะคะสิริกิติ์พระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านก็จะให้ทำกิจกรรมหนึ่งอย่างก็คือที่เรือนจำ เพราะแม่จะต้องไม่หิวโหยในวันที่สิบสองสิงหาเพราะฉะนั้นทั่วประเทศจะจัด อาหารค่ะเป็นอาหารพระราชทานเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะไปทำกิจกรรมทุกวันที่สิบสองสิงหาคมค่ะแต่นี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษของโควิด สิบเก้า นะคะก็ขออาราธนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก